เพื่อนๆที่ชอบแลมเบรต้าเนี่ยก็สามารถมาดูที่ศูนย์นี้ได้นะครับ ศูนย์มดแดงใช่ไหม มดแดงมอเตอร์ศรีสะเกษนะครับผม เกือบเลยนี่เหมือนของผมเลยตัวนี้ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับของแลมเบรต้าครับ รอบที่ 4,000 กิโล เอ๊ะแต่ผมเห็นเล่มเขาเขียนไปว่า 5,000 แต่เราเปลี่ยน 4,000 ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วแต่เราเนาะ
ระยะนี้ รถรุ่นนี้จะใช้เป็นโมตุน
อะไรนะครับผม
น้ำมันเครื่องจะเป็นโมตุนนะครับกล่องละ400 บาท
ครับผม
สะดวกนะครับ
ตัวไหนครับพี่
ตัวดำนะครับด้านล่าง เซ็กสังเคราะห์แท้100%
อ๋อนี่ โมตุลเหรอครับ
ครับ
อ๋อครับครับ โอเคครับพี่เที่ยวก่อนก็เปลี่ยนได้แต่ว่ารอบที่ผมเปลี่ยนพันโลผมไม่ได้เอาเล่มมาเอาเล่มอะไรนะเล่มที่พี่ถามว่า
คู่มือรับประกัน
ใช่ไหมครับ
สมุดรับประกัน
ครับผม น้ำมันเฟืองเปลี่ยนด้วยครับ วันนี้จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟือง แต่รถ รุ่นนี้มันอืดเลยไหม ของอะไรนะ GPX โดนใช่ไหมกับ
โดด
แรมมันจะแบบมันเหมือนออกตัวอืดๆไหมครับ
ใช่ครับมันทำมาประมาณนั้นแต่ว่าเราต้องไป ไล่ข้ามเอาถ้าเกิดลูกค้าอยากให้มันต้นฉบับ
ไล่เม็ดอะไรด้วยเนี่ยผมเคยได้ยินเขาเรียก
ใช่ ไล่เม็ด น่าจะมีขายกันทั่วไปนะ
ผมเห็นเขาพูดกันในอันนั้นอยู่ฮะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองก่อนนะฮะ ออกมาไม่ถึง2 วันมั้งได้จิ้มแล้ว
จริงมา
แต่ผมจิ้มไปหลายรอบมากเลยนะ แต่ว่าพอไปจิ้มล่าสุดเขาอุดให้สองอะไรนะสองเส้นนะครับ
ก็นอนนะครับ
สองเส้นนะฮะ พออุดไปสองเส้นอยู่ก็อยู่ยาวมันเนี่ย4-5 เดือนเนี่ยฮะใช้ก็
เขาไม่ได้ปาดสติมให้ ก็แทงให้
จิ้มเฉยๆครับ
จิ้มเลย
ถ้ามันเป็นจิ้มอย่างนี้แล้วก็ปล่อยมันไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่เป็นไร
ถือว่ามันน่าจะอยู่เนื้อแล้วเหรอเนาะ
ครับ
ก็คือค่อยเปลี่ยนทีเดียวเลย <laughs> เห็นมีรอยอยู่ ผมก็ว่ามัน ไหนเนาะ แต่ก็ขี่มาหลายเดือนแล้วนะก็ว่าก็คงไม่เป็นไร นี่มั้งครับเนี่ย
อ๋อ
น่าจะกลืนกันไปแล้ว
คือนะครับ
ผมดูในเล่มมันจะว่า หมื่นโลให้มาเปลี่ยนน้ำมันเบรกใช่ไหมน้ำมันเบรกกับพวก
มันจะเป็นถ่ายครั้งเดียว
มันมีกองไหมครับกองน้ำมันเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่องมันจะเป็นตะแกรงเลยครับ
อืม
จะอยู่ด้านล่าง
ก็มีเปลี่ยนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวมาเที่ยวต่อไป
ครับ มันจะเป็นการเอาออกมาทำความสะอาดเฉยๆครับ มันเป็นตะแกรงดักนี่คือกรองอากาศ
ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย กรองอากาศอ๋อ
เปลี่ยนตามรอบมัน สมุดไม่ได้เอามาหรอครับ
อยู่ในนี้ครับ
มันต้องลงระยะให้ด้วย
แต่ อ๋ออยู่ในกระเป๋าผม แต่เที่ยวพันโลผมไม่ได้ถือมาด้วย
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
นี่น้ำมันเฟืองใช่ไหมฮะ ของอะไรเนี่ยยามาฮ่าเนาะ2 ขวด
อีกเล่มเหรอครับ ไม่ก่อนนะครับ
อะไรนะครับพี่
อีกเล่มหนึ่งนะครับ
มันจะมีอีกเล่มหนึ่งเหรอ
ใช่เพราะเล่มนี้มันรู้สึก
เล่มนี้แหละมั้งผมดูอยู่มันจะมันเหมือนท้ายๆนะครับ
ต้องเล่มนี้ใช่
โอ้นี่ไง แลมเบรต้าครับสีแจ่มๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆที่ชอบแลมเบรต้าเนี่ยก็สามารถมาดูที่ศูนย์นี้ได้นะครับ ศูนย์มดแดงใช่ไหม มดแดงมอเตอร์ศรีสะเกษนะครับผม เกือบเลยนี่เหมือนของผมเลยตัวนี้ โอ้รถหลายยี่ห้อมากเลยเพื่อนๆศูนย์แห่งนี้ก็อยู่เส้นอุบลเลยนะครับเนี่ยก็เลยปั๊มปตท.มาหน่อยครับเส้นออกอุบลนะครับตรงนี้ก็เป็นเส้น226เพื่อนๆไปจังหวัดอุบลราชธานี โอ้สีแดงแจ่มมากเลย นี่ก็จะเป็นรุ่น GP ครับ V200 GP อันนี้ก็จะเป็นรุ่น V200 เฉยสวย แจ่มดีนะ โอ้ พวกนี้เป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย รถไฟฟ้าสวยดีนะ โอ้วินเทจมากๆครับ สไตล์วินเทจชอบเลย โอ้อันนี้ก็สวยดีครับโอ้เห็นแล้วกิเลสขึ้นนิดๆมาเที่ยวชมกันได้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่า ไปชำระข้างในเหรอครับ
อะไรนะ
ก็ไปชำระข้างในเหมือนเดิมปะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับก็530นะครับ โอเค ชำระไงครับ โอ้
530 บาท
500นี่ครับ โอเคขอบคุณครับผม
ครับผม รอบหน้า8,000 กิโลเมตรนะครับก็ประมาณสัก7,000ก็ได้เพราะว่าพี่เข้าก่อน
ไม่ต้องให้ถึงหมื่นใช่ไหม
ครับ
อ๋อคือถ้าถึงหมื่นถึงอะไรคือมันจะเป็นสภาวะที่ว่ามันเต็มแล้ว
มันจะเต็มระยะของมันครับดูตามสมุดรับประกันก็ได้
มันจะเลยเถอะ สัก 7,000ก็ได้นะครับเนาะโอเคครับผม
ครับได้ครับ
นี่ต้องให้ช่างแนะนำอ่ะ ขอบคุณครับ เที่ยวก่อนก็ไปตั้งอะไรนั้นไปเผลอกดยังไงไม่รู้ไปเผลอเป็นไมค์เข็มไมค์
อ๋อ
ไปจำผิดเลยเป็นพันกว่าเลยกว่าจะได้มาเปลี่ยน
ครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับ